แม่ชาวจีนเขียนเรื่องร้องเรียนบริษัทอ้างลูกสาวท้องเพราะสั่งซื้อชุดชั้นในจากบริษัทนี้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกโซเชียล ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวในปัจจุบันซึ่งการซื้อของออนไลน์กลายเป็นวิถีชีวิตปกติของใครหลายคนเนื่องจากมันสะดวกและสามารถส่งเรื่องร้องเรียนหากสินค้าผิดปกติซึ่งหลายครั้งการร้องเรียนก็นำมาสู่การแบนสินค้าได้นะคะบริษัทแห่งหนึ่งในจีนค่ะได้ออกมาเปิดเผยแชทที่โดนลูกค้าร้องเรียนด้วยเหตุผลที่ทำเอาต้องอ้าปากค้างค่ะเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเธออ้างว่าลูกสาวของเธอตั้งครรภ์หลังจากสวมชุดชั้นในที่ซื้อจากบริษัทนี้ค่ะโดยผู้หญิงคนนี้เธออ้างว่าซื้อชุดชั้นในจากบริษัทดังกล่าวในเถาเป่าซึ่งเป็นแพลตฟอร์มค้าปลีกออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีนนะคะโดยได้ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าเพื่อร้องเรียนว่าลูกสาวของเธอตั้งครรภ์หลังจากสวมชุดชั้นในใหม่เอี่ยมแม้ว่าพนักงานจะพยายามโน้มน้าวว่าสิ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่เธอก็ยืนกรานว่านั่นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ลูกสาวของเธอตั้งครรภ์ได้และเธอต้องการคำอธิบายสำหรับเรื่องนี้นะคะความพยายามทั้งหมดในการโน้มน้าวหญิงคนนี้ว่าทฤษฎีของเธอเป็นไปไม่ได้มันล้มเหลวในท้ายที่สุดค่ะฝ่ายบริการลูกค้าจึงแจ้งเธอว่าพนักงานในโรงงานมีแต่ผู้หญิงและเจ้านายของพวกเขาได้ทำการผ่าตัดทำหมันแล้วดังนั้นการตั้งครรภ์ของหญิงสาวจึงไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทแต่อย่างใดนะคะบริษัทดังกล่าวกลัวว่าหากหญิงรายนี้เผยแพร่ความเข้าใจผิดๆสู่สาธารณะอาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหายในอนาคตทางบริษัทจึงตัดสินใจเผยแพร่เหตุการณ์ดังกล่าวเองเพื่อให้ผู้คนได้เห็นว่าคำกล่าวอ้างของเธอนั้นไร้สาระเพียงใดค่ะหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็กลายเป็นไวรัลทันทีค่ะชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้ทฤษฎีแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะบางคนเชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนนี้แสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่องเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกแม่ดุในขณะที่บางคนก็เสนอทฤษฎีที่แปลกประหลาดกว่านั้นค่ะเช่นเด็กผู้หญิงท้องหลังจากว่ายน้ำในสระสาธารณะนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ